นิ่ง ตามระเบียบครับ วันนี้หมู่บริการนะครับ คือหมู่สิงโตนะครับ หมู่สิงโต ชักธงชาติ2 คนยกมือ ลงครับ สายต่อไป นำร้องเพลงชาติสวดมนต์1 คนยกมือ ครับลง ต่อไปเอาเลยครับทุกคนเอา ตรง เชิญผู้แทนหมู่บริการชักธง ไป กอง ยาพุทธ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย
เรียกเอา เตรียมสวดมนต์ถอดหมวกผู้แทนหมู่บริการมาสวดมนต์ ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
สงบนิ่ง มือซ้ายตะคบหนุนหลังมือขวานะครับ เชือกอยู่ข้างหลังนะครับเชือกอยู่ข้างหลัง อ๋อตามระเบียบครับ จะให้นายหมู่นะครับตรวจนะครับวันนี้จะตรวจสุขภาพเล็บนะครับ เชิญนายหมู่ตรวจสุขภาพเล็บ ตรวจในท่าตรงนะครับตรวจในท่าตรง เอายืนมือขึ้นมานะครับ ลองในหมู่อ้อมข้างหลังเสร็จแล้วลองในหมู่อ้อมข้างหลังครับ
สิงโตมีอาวุธ
มาครับ
มีอาวุธ นายหมู่เรียบอาวุธ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจสุขภาพเล็บของหมู่สิงโต ผลปรากฏว่า
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจสุขภาพเล็บของหมู่ดอกลำดวน ผลปรากฏว่าสะอาดเรียบร้อยดี ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจสุขภาพเล็บของหมู่ดอกกุหลาบ ผลปรากฏว่าสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ
นายหมู่ตรงนายหมู่มีอาวุธ
อาหารนะครับ โดยเฉพาะพวกเราทานข้าวเหนียวมันอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่นะครับ โอเคนะครับให้พวกเรารักษาความสะอาดของเล็บให้เรียบร้อยให้มันสะอาดทุกครั้ง โอ้ ตรง โอ้แยก โอ้ ในระยะตัวเองนะครับ จัดแถว พอได้นะครับ นิ่ง ตามระเบียบครับ นัดหมายนะครับสัปดาห์หน้านะครับให้พวกเราเอาก้านมะพร้าวมาพับนกนะครับ ต่อไปนะครับจะให้พวกเรา ตรวจนะครับตรวจเครื่องแบบเพราะว่าพวกเราจะต้องเดินทางกลับบ้านนะครับผู้ปกครองเห็นจะได้ชื่นชมกองลูกเสือโรงเรียนบ้านพริกดู่โพนสิมนะครับ ขอเชิญนายหมู่ตรวจเครื่องแบบครับ
สิงโตเรียก สิงโตมีอาวุธ สิงโตเรียกอาวุธ
ตรวจในหมู่
นายหมู่กับหลังหัน
เดินเข้าไป1 ก้าวนะครับ
นายหมู่กับหลังหัน
นายหมู่ตรงนายหมู่วิทยาอาวุธ นายหมู่เรียบอาวุธ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจ เครื่องแบบของหมู่สิงโตผลปรากฏว่าเรียบร้อยดีครับ
หลังได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจเครื่องแบบของหมู่ดอกบัว ผล หลังได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจเครื่องแบบของหมู่ดอกกุหลาบ ผลปรากฏว่าเรียบร้อยดีค่ะ
นายหมู่ตรงนายหมู่วิทยาอาวุธ นายหมู่เรียบอาวุธ
เข้าที่ เครื่องแบบคนไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ให้ไปปรับปรุงนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ตรงตรง เชิญผู้แทนหมู่บริการชักธง ลงครับ กองปริยาวุฒิ นั่งเลย ลงครับ เรียบอาวุธ กองเลิก